เย้ สวัสดีครับ
อยู่ทะเลกันแล้ว
ใช่ ขอบคุณนิวเคลียร์นะคะ โอ้โห
ขอบคุณพี่ๆด้วยนะคะ
ไป ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ เอ๊ะ ไปเล่นน้ำกันเถอะ น่ารักมาก ตัวนึงเป็นยูนิคอร์นนะครับผม ไป โอเค สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เพิ่งกลับจากการไปต่อยมวยมานะคะ สนุกมากๆเลย แล้วก็เหนื่อยมาก วันนี้กรุงเทพรถติดนะคะ ฝนตกด้วย สัญญาณก็มาแล้ว จากเมื่อกี้ไม่มีสัญญาณ โอ้ย เฮ้ย มันไม่ค่อยดีแล้วอ่ะ โอเค มี3 คนแล้ว เป็นยังไงบ้างคะคุณโอ๊ค
เหนื่อยมาก
โอ๊คแบบต่อยเยอะมาก นี่ใส่หมวกกันเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ อันนี้คือ นี่ไงสว่าง อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะโทรศัพท์ตาหรือว่าเพราะอะไรนะ นี่คนบอกน่ารัก คนไหนน่ารัก
น่าจะถาม
อาจจะถาม ตอนนี้นะคะรถก็ ติดมาก หิวมาก